ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ
Number eleven. Can the delivery be made this Friday or next Monday? A. Neither of them, I'm afraid. B. Let's eat out on Friday evening. C. It will be introduced soon.
สำหรับข้อ สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ เขาถามว่า Can the delivery be made this Friday or next Monday ก็คือถามว่าการจัดส่งของเนี่ย จัดส่งอะไรสักอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็น food delivery ก็ได้ หรืออาจจะเป็นส่งของก็ได้นะคะ คือเป็นการจัดส่งนะ การจัดส่งสินค้านะคะ Be made this Friday สามารถส่งสินค้าเนี่ยได้วันศุกร์นี้นะคะ หรือ next Monday หรือวันจันทร์ ซึ่งถ้าปกติเนี่ยเราเห็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันจะเป็น yes no question เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกทุกครั้งเลยของการทำข้อสอบ TOEIC ไม่ใช่ว่าเป็น yes no question แล้วมันจะตอบ yes หรือตอบ no ไปทุกครั้งเนาะ ก็จะต้องมาดูว่าเนื้อความข้างในของคำตอบเนี่ยมันมีเป็น yes no หรือเปล่า แล้วถ้ามันมี yes หรือมี no เนี่ยเนื้อความมันสอดคล้องกันกับคำถามที่เขาให้มาหรือเปล่านะคะ มาดูกันใน choice A เนาะ A ค่ะ neither of them I'm afraid neither or neither นะคะ neither of them I'm afraid ซึ่ง neither or neither of them เนี่ยมันแปลว่าไม่ทั้งคู่เลย ถ้าในที่เนี้ย neither of them them ในที่เนี้ยเราจะต้องมาดูกันว่า them เนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะคะ ไม่ทั้งสองอย่างเลย ฉันเกรงว่านะคะ I'm afraid อันนี้อาจจะเอาไว้ก่อนเนาะ ข้อ B ค่ะ Let's eat out on Friday evening ไป eat out นะคะ ไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ เย็นวันศุกร์เราไปทานข้าวข้างนอกกันเถอะนะคะ eat out ก็คือ eat at the restaurant นั่นเอง ไปทานข้าวนอกบ้านนะ ข้อ C ค่ะ it will be introduced soon มันจะถูกนำมา introduce ในที่นี้ก็คือหมายถึงอาจจะถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรก หรือเอามาแนะนำนะคะ ในไม่ช้า ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร ทีนี้เนี่ย ถ้าจะให้มันตรงกับความหมายที่สุดเนี่ย ตรงกับคำตอบนะคะ บริบทที่เขาให้มา Can the delivery be made ก็การจัดส่งสินค้าเนี่ยทำได้วันศุกร์นี้ไหม หรือว่าวันจันทร์หน้านะคะ ซึ่งถ้าบอกว่า let's eat out on Friday evening ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเลย เขาถามเรื่องการส่งของแล้วมาบอกว่าชวนไปกินข้าวเย็นกันเถอะอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่ตรงแล้วนะคะ คือ C it will be introduced soon ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่าของเนี่ยมันจะมาส่งในวันที่เขาถามถึงหรือเปล่านะคะ คือมันมันไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นไปได้ที่สุดของข้อ สิบเอ็ด ก็คือข้อ A ทีนี้เนี่ย neither of them them ในที่นี้คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นวันศุกร์หรือวันจันทร์นั่นเองนะคะ ก็คือเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ได้ทั้งสองวันเลย ไม่ได้ทั้งศุกร์นี้ ไม่ได้ทั้งจันทร์หน้านะคะ neither of them หรือ neither of them I'm afraid เกรงว่าทั้งสองวันเนี่ยจะไม่ได้เนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ